พระวจนะของพระเจ้าวันนี้ผู้วินิจฉัยบทที่สิบหกข้อที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดนะครับ เซมสันก็เป็นผู้ที่มีกำลังมาก แต่เป็นผู้ที่ มีความอ่อนแอสำหรับผู้หญิง ซาตานก็ รู้ความจุดอ่อนของ เซมสันแล้วดังนั้นจึงโจมตีเรื่อยไป สุดท้ายนี้เซมสันก็ถูกล่อลวง จาก เดลิลาครับ ข้อที่สิบหกนะครับอยู่มาเมื่อนางพูดคัดค้านท่านวันแล้ววันเล่าและรบเร้าท่านอยู่ทุกวันจิตใจของเซมสันก็เบื่อแทบจะตาย เดลิลาก็พูดคัดค้าน เซมสันก็วันแล้ววันเล่า ดังนั้น จิตใจของเซมสันก็ยังเบื่อแทบจะตาย เซมสันก็ต้องการออกมาจากที่นั่น เหมือนโยเซฟ แต่เขาก็ ก็อยู่ที่นั่น นานๆแล้วแล้วก็ตกอยู่ในสภาพ ที่เป็นเบื่อแทบจะตาย แล้วเขาก็ บอกความจริงของตัวเองนะครับเคล็ดลับของตัวเองนะครับข้อที่สิบเจ็ดนะครับจึงบอกความจริงในใจของท่านแก่นางจนสิ้นว่า มีดโกนยังไม่ค่อยถูกศีรษะของฉันเพราะฉันเป็นนาสีแด่พระเจ้าตั้งแต่คลอดจากท้องแม่ ถ้าโกนผมฉันแล้วกำลังก็จะหมดไปจากฉันฉันก็จะหมดแรงเหมือนชายอื่น เซมสันก็เป็นตกอยู่ในเบื่อแทบจะตาย ทั้งนั้นเขาก็มีความทุกข์ทรมานความทุกข์ใจมาก แต่ว่า เขาก็รักเดลิลาอย่างมากด้วย นี่เป็นปัญหาใหญ่ ของเซมสัน เดลิลาก็แสดงให้เห็นว่า ความบาป บังคับเรามากน้อยขนาดไหน และ เมื่อความบาปเข้ามาในชีวิตของเรา ครับเราไม่สามารถพ้นจาก ความบาปเหล่านี้ ยาก จริงๆแล้ว เมื่อเราย้อนกลับคิดถึงเวลาทำบาปนั้น เรารู้แล้วว่า พระเจ้าก็ ไม่ชอบ ทำอย่างไม่ชอบ สิ่งที่เราทำแบบนี้ แล้วก็เรารู้แล้วว่า มีหลายเหตุผลที่จะไม่ควร ทำบาป นี้ แต่เราไม่สามารถ พ้นจากความบาปได้เพราะว่าเรายังรักความบาป ดังนั้นแม้ว่าเรามีความทุกข์ใจ และเราเบื่อแทบจะตาย แต่เรายังรักความบาปแล้วไม่สามารถพ้นจากที่นั้นได้ นี่เป็นสภาพที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราต่อเมื่อ เราอยู่ในความบาปนั้นๆนะครับ เดลิลาก็รู้ความจริงแล้ว ดังนั้นข้อที่สิบแปดนะครับเมื่อเดลิลาเห็นว่าแซมสันก็บอกความจริงในใจแก่ นางจนสิ้นแล้วนางจึงใช้คนไปเรียกพวกเจ้าในฟิลิสเตียนว่า ขอจงขึ้นมาอีกครั้งเดียวเพราะเขาบอกความจริงในใจแก่ฉันจนสิ้นแล้ว แล้วก็ต่อไปข้อที่สิบเก้านะครับนางก็ให้เซมสันก็นอนอยู่บนตักของนางแล้วนางก็เรียกชายคนหนึ่งให้มาโกนผมเจ็ดปล่อยออกจากศีรษะของท่าน นางก็เริ่มกำจัดท่านกำลังของท่านก็หายไป แล้วก็ข้อที่ยี่สิบก็บอกว่า ท่านก็ไม่ทราบว่า พระยาเวห์ได้ทรงละท่านไปเสียแล้ว เซมสันก็ไม่ทราบว่าพระยาเวห์ได้ทรงละ เซมสันก็ไปเสียแล้ว เซมสันก็ ยังไม่ตระหนักว่า พระเจ้าทรงละ ทรงละ เซมสันไปเสียแล้ว จริงๆกำลังของเซมสันก็มาจากไหนมาจากพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเขาก็ดำเนินชีวิตเป็นศีรษะ ก็ซึ่ง เป็นดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์นั้นดังนั้นกำลังที่มาจาก พระเจ้านั้นก็เป็นกำลังของเซมสันไป แต่เขาก็ไม่สนใจชีวิต บริสุทธิ์ และเขาก็ทำตามที่เห็นชอบ ดังนั้นพระเจ้าทรงละ เซมสันไป แล้วก็กำลังของเซมสันก็หมดไปแล้ว เขาก็สูญเสียลักษณะตัวตนของเป็นศีรษะ ดาสีแล้ว ดังนั้นข้อที่ยี่สิบเอ็ดคนฟิลิสเตียก็มาจับท่านแล้วครัว ถูกตาทั้งสองข้างของท่านเสียแล้วนำท่านลงมายังเมืองคาซา เอาตรวน ทองสำริดล่ำไว้และให้ท่านโม้แป้งอยู่ในเรือนจำครับ ตอนนี้แซมสันก็ได้รับการอับอาย จากคนฟิลิสเตียอย่างมาก โดยกำลังของตัวเองก็หมดไปแล้ว แต่ข้อที่ยี่สิบสองนั้นนะครับก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่โกนผมแล้ว ผมบนผมบนศีรษะของท่านก็ค่อยๆงอกขึ้นมาครับ ไม่มีใครที่สามารถ ก็ รู้ได้ว่า เป็น ผมบนศีรษะของตัวเองนะครับงอกขึ้นมา ในที่นี้ ผมบนศีรษะของแซมสันก็ค่อยๆงอกขึ้นมา ครับแสดงว่า พระเจ้าก็ยังทำงานอยู่แม้ว่ามองไม่เห็น และ แสดงให้เห็นว่าพระเจ้ามีพระเจ้าต้องการที่จะให้มีการฟื้นฟูในแซมสันอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าแซมสันก็รัก ความบาปมากดังนั้นกำลังของเขาก็หายไปแล้ว แต่ในท่ามกลางนั้น พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้มีการฟื้นฟูในแซมสัน คนฟิลิสเตีย นะครับก็พวกเขาก็ ข้อที่ยี่สิบสามเจ้านายฟิลิสเตียประชุมกันเพื่อถวายเครื่องบูชาสัตว์บูชายิ่งใหญ่แด่พระดาโกนพระเจ้าของเขาทั้งหลายและเพื่อชื่นชมยินดีเพราะพวกเขากล่าวว่าพระเจ้าของเราได้มอบเซมสัน เซมสันตรูของเราไว้ในมือเราแล้ว พวกเขาก็ชื่นชมยินดีในการถวายเครื่องบูชาแด่ เป็น เป็นพระเจ้าของพวกเขานะครับ แล้วก็เซมสันก็เล่นตลกต่อหน้าพวกเขา ตรงนั้นก็ซัมซนเป็นเซมสันยังไงเซมสันก็ ยี่สิบแปดนะครับเซมสันก็ร้องทูลพระยาเวว่าข้าแต่พระยาเว องค์เจ้านายขอทรงระลึกข้าพระองค์ขอประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ครั้งนี้อีกครั้งเดียว เพื่อข้าพระองค์จะได้แก้แค้นคนฟิลิสเตียเพื่อตาสองข้างของข้าพระองค์ และก็ต่อไปยังไง แล้วก็ข้อที่ยี่สิบเก้าเซมสันก็จับเสากลางสองต้นที่รองรับตึกนั้นไว้และพิงที่เสานั้นมือขวายัน เสาต้นหนึ่งมือซ้ายยันเสาอีกต้นหนึ่ง แล้วก็แซมสันก็กล่าวว่าขอให้ข้าตายกับคนฟิลิสเตียเถิดแล้วก็นอนตัวลงด้วยกำลังทั้งสิ้นของตนตึกนั้นก็พังทับเจ้านายและประชาชนทุกคนที่อยู่ในนั้นดังนั้นคนที่ท่านฆ่าเมื่อท่านตายนี้ก็มากกว่าคนที่ท่านฆ่าเมื่อท่านยังไม่ชีวิตยังมีชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงทำลาย พิลิติคนฟิลิสเตีย ครับโดยการหาช่องทาง แล้วก็ข้อที่สามสิบก็เมื่อกี้เราอ่านแล้วว่าคนที่ท่านฆ่าเมื่อท่านตายนี้ก็มากกว่าคนที่ท่านฆ่าเมื่อท่านยังไม่ชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ซัมซอนก็มีความรู้สึกความอ่อนแออย่างมากที่สุด และจะตายไป แต่ในตอนนั้นพระเจ้า ทำงานยิ่งใหญ่มากกว่าแต่ก่อน เมื่อแซมสันก็ ไม่มีกำลัง แต่ เขาก็ฆ่าคนฟิลิสเตียมากกว่า แต่ก่อนนะครับ เมื่อแซมสันแซมสันก็ มีความรู้สึกอ่อนแออย่างมากที่สุดแต่กำลังของพระเจ้า ถูกปรากฏขึ้น ดังนั้น เมื่อเรามีความรู้สึกว่าตัวเองมีความอ่อนแอ อย่างมาก ในตอนนั้นเราก็ต้องการระลึกถึงกำลังของพระเจ้า แซมสันก็ อธิษฐานว่า ข้าพระองค์ครั้งนี้เป็นขอประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ครั้งนี้อีกครั้งเดียว เป็นการร้องทูลของแซมสัน แล้วแซมสันก็เป็นตระหนักลักษณะตัวตนของตัวเองก่อนที่จะตาย ดังนั้นเมื่อเราอ่านฮีบรูนะครับเซมถูกเขียนว่าแซมสันก็เป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อ เช่นเดียวกันนะครับ ผู้เชื่อ มีกำลังที่เกิดขึ้น ต่อเมื่อไร ต่อเมื่อ ตระหนักแล้วว่าตัวเองเป็นใครและดำเนินชีวิตตามลักษณะตัวตนของประชากรของพระเจ้า เซมสันก็ร้องทูลว่าเป็นขอประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ครั้งนี้อีกครั้งเดียว ในตอนนั้น เขาก็มองเห็นว่า พระเจ้าทรง ทำลายฟิลิสเตียนผ่านตัวเอง แล้วก็บัดนี้ เขาก็กำลังจะตาย ดูเหมือนนะ ก็มนุษย์คนหนึ่งก็ตายไปแล้ว แต่เราก็ สามารถก็ใคร่ครวญได้ว่า เป็นพระเจ้า ทรงทำงาน ถึงที่จะ ถึงจนถึงที่จะเป็นแซมสันก็จะตาย แทงนั้นก็เราก็ต้องการ พบ พระเจ้า ที่ทำงานอยู่ในชีวิตของแซมสันนะครับ ขอให้ทุกคนครับ เชื่อว่า เป็นพระเจ้าทรงทำให้ครับก็ผมบนศีรษะของเรา ครับก็งอกขึ้นมานะครับ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ ขอให้เรา เป็น เข้าใจ พระเจ้าของพระเจ้า วันนี้ และขอให้เรารู้ว่า แม้ว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่พระเจ้าทรงต้องการที่จะให้มีการฟื้นฟู ในชีวิตของเราเหมือนแซมสัน ขอให้เราดำเนินชีวิตเป็น ประชากรของพระเจ้า และขอให้เรา คิดถึงระลึกถึงกำลังของพระเจ้าด้วยอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน